สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคน สวัสดีท่านผู้ที่ชื่นชอบนะครับ สะสมเหรียญ บ่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ เหรียญเก่าเหรียญใหม่ แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ แบงก์ตี้ระลึก เหรียญตี้ระลึกต่างๆ จุผู้จุคนนะครับ คลิปนี้ EP นี้อยู่กับปู่หนานนะครับ ปู่หนานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อปู่หนานตวยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนตวยนะครับ ที่ได้คอมเมนต์ ทำติชมคำแนะนำต่างๆ ใต้คลิปวิดีโอมานะครับเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ได้ส่งภาพเหรียญนะครับ ส่งภาพตึงเหรียญตึงแบงก์นะครับ มาตางไอดีไลน์ของปู่หนานนะครับ ไอดีไลน์นี้ ไอดีไลน์เดียวนะครับ ตางไลน์เดียวนี้นะครับเนาะ มีอยู่หลายอันเดียวนะครับ ถ้าท่านส่งภาพถ่ายส่งเหรียญมาหื้อปู่หนานนะครับ ถ้าตรงตามตี้ประกาศไปก็จะติดต่อกลับทันทีนะครับ ถ้าหากเป็นเหรียญตี้ยังบ่ตรง ถ้าหากว่ามันถูกใจก็จะติดต่อกลับทันทีนะครับเนาะ ถ้าหากปู่หนานนั้นได้ไปผ่อในไลน์แล้วนะครับ อย่างใดก็ดี มันจ๊าก็ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยตวยนะครับ ของมันนักนะครับเนาะ สำหรับไอดีไลน์นี้นะครับ ก็สามารถชมได้นะครับ ผ่อได้ทั้งสองทาง นั่นก็คือทางปู่หนานและทางท่านอาจารย์นะครับเนาะ ก็เข้าไปดูได้ทั้งสองท่านนะครับ ถ้าหากเข้าไปดูจ๊าก็ต้องขออภัยตวย ตอบคอมเมนต์จ๊าก็ต้องขอสุมาตวยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ EP นี้ ปู่หนานก็มีสองเหรียญสองชนิดราคานำมาอัปเดตนะครับ นำมาบอกมาชี้จุดพิเศษ เหรียญแบบไหนตี้มีราคา มีลักษณะพิเศษจุดไหนตรงไหนนะครับ ก็รบกวนทุกท่านทุกคนดูคลิปหื้อจบก่อนเนาะ ว่ามีลักษณะพิเศษแบบไหนกันนะครับเนาะ เอาละครับ เรามาดูนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญ 5 บาทนะครับ นี่เหรียญ 5 บาทนี่นะครับ เหรียญ 5 บาทนี่นะครับเนาะ ซึ่งเป็นพระเศียรแบบพระเศียรใหญ่นะครับ คือเหรียญหมุนเวียนใจ๊จ่ายเฮากันทุกวันนี้นะครับ ที่ยังมีอยู่นะครับเนาะ นั่นก็คือเหรียญ 5 บาทนะครับ ในของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเนาะ รัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนาะ ตรงกลางก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับเนาะ ขอบเหรียญนะครับ มีเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบรอบเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับ มีข้อความอักษรเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 แบบเนี้ยครับเนาะ แล้วก็ขอบเฟืองนะครับ คาดสีแดงนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเหรียญนะครับ นะครับเนาะ ด้านหลังนะครับ ก็ถ้าเฮาหมุนเหรียญพลิกเหรียญก็จะเป๋นพระเศียรกลับ นั่นคือเหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ ด้านหลังจะเป๋นวัดพระแก้วนะครับ อุโบสถวัดพระแก้วแบบเนี้ยนะครับเนาะ ตี้ปู่หนานจะมาชี้หื้อดูว่า มีความพิเศษนะครับ ตี้มีราคานะครับ นั่นก็มีราคานะครับเนาะ ชนิดละ 5 บาท แบบนี้นะครับ มี 5 บาทอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนจะเขียนประเทศไทย พ.ศ. 2557 นะครับ เหรียญตี้ปู่หนานจะมาชี้จุดนั่นก็คือปี๋ พ.ศ. 2557 นี่แหละครับ นี่นะครับ อาจจะมาชี้จุดลักษณะพิเศษของเหรียญนะครับ หื้อท่านสังเกตนะครับ ทางด้านซ้ายก่อนนะครับ มันจะมีพุ่มไม้สองสามพุ่มเนี่ยนะครับเนาะ ด้านขวาก็มีเช่นกันนะครับ เนี่ย หื้อท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงพุ่มไม้นะครับ ตรงนี้จะมีเสาไฟเนาะครับเนาะ เป๋นเสาไฟเนี่ยสองข้างเนี่ยครับ นะ หื้อท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ท่านเห็นประตู๋หน้าต่างนะครับเนาะ ประตู๋หน้าต่างแบบเนี้ยนะครับ อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าประตู๋ปิดนะครับ ประตู๋ปิดนะครับ เนี่ยครับ นะครับ หน้าต่างเป๋นซี่เป๋นซี่เนี่ยครับ นะครับ เปิ้นฮ้องว่าประตู๋ปิด สำหรับเหรียญนี้นะครับ มีก๋านค้นพบค้นเจอแล้วนะครับ แล้วก็มีก๋านประกาศหาอยู่เช่นกั๋นต๋ามเพจต่างๆ นะครับเนาะ ต๋ามช่องใหญ่ๆ ร้านใหญ่เปิ้นก็ประกาศอยู่เหมือนกั๋นนะครับ ท่านสังเกตจุดนี้นะครับ นะครับ ตี้สีขาวๆ ขุ่นๆ เนี่ยครับ ความจริงมันเป๋นเส้นเป๋นเส้นนะครับเนาะ นะครับ เป๋นเส้นเป๋นเส้นนะครับ เดี๋ยวปู่หนานจะค่อยๆ เอียงหื้อดูนะครับ นะครับ ตรงเนี้ยครับ นะครับ เป๋นเส้นเป๋นขีดเป๋นขีดนะครับเนาะ เป๋นขีดเป๋นขีดนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เช่นกั๋นนะครับ ถ้าตรงเนี้ยครับ ตรงด้านในนี่นะครับ ตรงเนี้ย ถ้ามันใสๆ แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กับตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันใสๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะ มีราคาเหรียญละ 500 บาทนะครับ เหรียญละ 500 บาท ตรงนี้นะครับ เปิ้นฮ้องว่าประตู๋เปิดนะครับ ถ้าประตู๋ปิดมันก็จะเป๋นเส้นเป๋นขีดเป๋นขีดนะครับ นะครับ แต่ถ้าหากว่าใสๆ อย่างนี้เลยนะครับเนาะ ตรงเนี้ย ตรงในนี้นะครับ ตรงในเนี่ย มันเป๋นเส้นนะครับ มันจะเป๋นเส้น มันจะใสๆ แบบเนี้ย เรียบๆ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีราคาเหรียญละ 500 บาทนะครับ เปิ้นฮ้องว่าประตู๋เปิดนะครับ แต่ถ้าเป๋นขีดเป๋นขีดเป๋นเส้นแบบนี้ยังบ่มีราคานะครับ ราคาอยู่ตี้ 5 บาทนะครับ บ่เกิน 5 เหรียญเตี้ยนะครับเน้อ นะครับ แต่ถ้ามันบ่มีขีดมีเส้นเมื่อใดเหรียญนั้นนะครับ เหรียญนั้นบ่มีขีดมีเส้นเมื่อใด เหรียญนั้นมีราคา 500 บาทนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทปี๋ พ.ศ.
2557 นะครับ เฉพาะเหรียญปีพ.ศ. 2557 นะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แบบพระเศียรใหญ่นะครับ แต่เปิ้นออกดีไซน์มาเป็นพระเศียรกลับแต่มาดูแค่2จุดความพิเศษของเหรียญที่มีราคา500นั่นก็คือตรงนี้ใสๆโล่งๆเลยตรงนี้นะครับตรงนี้จะใสๆโล่งๆจะบ่มีขีดมีคูณขาวๆนี่นะครับ นะครับจะว่ามีเป็นเส้นเป็นเส้นในขาวๆเนี่ยจะใสๆเลยนะครับอยู่ในกรอบของประตูนี่นะครับ เหรียญนั่นนะครับมีราคาเหรียญละ500นะครับสำหรับของปีพ.ศ. 2557นะครับ เอาละครับพอมาดูนะครับเหรียญ10 บาทนะครับเนาะเหรียญ10 บาทแหมนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนานี่นะครับเนาะ เหรียญกาญจนานี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใน งานฉลองนะครับสิริราชสมบัตินะครับเนาะเป็นเหรียญที่ระลึกบนห้องว่าเหรียญ10จ้าง2ตัวนะครับเนาะเหรียญมีจ้างนะครับจ้าง2ตัวนะครับ เปิ้นออกแบบดีไซน์มาออกแบบเหรียญนี่คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับเปิ้นห้องว่าเหรียญพระเศียรตรงแต่เป็นเหรียญปกตินะครับราคายังบ่เกินหน้าเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเหรียญชนิดนี้นะครับจะมีอยู่2บล็อกนะครับเนาะเปิ้นห้องว่าบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับบล็อกไทยและบล็อกอิตาลีนะครับ บล็อกไทยอิตาลีนะครับแต่ผู้นานมาได้มา ฮับซื้อแบบบล็อกไหนนะครับผู้นานจะมาชี้จุดว่าที่มีราคานะครับเนาะ เพราะว่า หลายๆท่านถามเข้ามานะครับเนาะถามเข้ามานะครับว่า เหรียญกาญจนา แบบนี้แบบนี้นะครับที่ส่งภาพมาอย่างไม้นะครับแล้วก็ผู้นานก็บอกว่า มีความพิเศษตรงไหนโดยนะครับเนาะเดี๋ยวผู้นานจะมาบอกมากล่าวให้ว่าความพิเศษของเหรียญที่มีราคานั้นเป็นแบบไหนนะครับ เหรียญนี้นะครับผู้นานบอกได้เลยว่ามีจำนวนการผลิตค่อนข้างนักนะครับค่อนข้างนักที่สุดเลยนั่นก็คือ180กว่าล้านเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับโลหะ2สีเหรียญกษาแบบนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ประมาณ180กว่าล้านเหรียญนะครับ180กว่าล้านเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญเปิ่นออกแบบมาเป็นเหรียญพระเศียรตรงนี้ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เหรียญที่มีความพิเศษนะครับเนาะความพิเศษถ้าเราเอาหาอย่างนีบนะครับหาอย่างนีบหรือเอาไป สะท้อนกับกระจกนะครับจับมากระจกวางไว้จะเห็นเลยว่าถ้าหากว่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ตรงแบบนี้นะครับหันขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหลังหันลงแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับบนห้องว่าพระเศียรกลับนะครับเป็นเหรียญพระเศียรกลับ ด้านหน้าขึ้นด้านหลังลงแบบนี้นะครับ มีราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท นะครับเนาะมีราคา 1,000 บาทนะครับ ถ้าหากว่ามันเฉียงอีกตัวนะครับ ก็มีราคานะครับเนาะมันเฉียงมันเอียงมีราคานะครับ แต่ที่ปูนานประกาศนั่นคือพระเศียรตรงนะครับ ก็มีราคานะครับเนาะ1,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ มีราคา 1,000 บาท ถ้าเป็นพระเศียรตรงยังบ่มีราคานะครับ หรือจะเอียงก็ได้นะครับ เอียงหรือเฉียงนะครับ หรือขวางแบบเนี้ยนะครับเนาะก็ถ้าใครมีก็ส่งภาพมานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ต้องขออภัยตัวนะครับสำหรับท่านที่เคยส่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มาผู้หนานในการหมุนเหรียญนะครับเนาะเปิ้นหนีบหมุนเหรียญถ้าผู้หนานเข้าไปดูแล้วนะครับเนาะ รอบแรกแล้วนะครับ ก็ยังรอราคา ทางท่านอาจารย์พอดีนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นเอียงแบบนี้ก็ครับเนาะที่เปิ้นหมุนเหรียญให้ผู้นานพ่อนะครับหมุนเหรียญให้ผู้นานพ่อนะครับ ด้านหัวนะครับขึ้นนะครับ ด้านก้อยด้านหลังเนี่ยจะเอียงนะครับผู้นานเข้าไปดูอีกรอบแล้วนะครับ พอดีมันหาบ่เจอนะครับมันเสาะบ่ปะมันนัก <laughs> เดี๋ยวรบกวนท่านนะครับถ้าหากท่านยังมีเหรียญอยู่นะครับเนาะรบกวนท่านส่งมาให้ผู้นานพอแหมล้อมนะครับเนาะผู้นานก็สนใจทางช่องก็สนใจนะครับทางช่องก็สนใจอยู่นะครับเนาะให้ท่านลอง ส่งคลิปมาให้ ทางช่องของผู้นานสาวบาทแหมสักหนึ่งรอบนะครับเนาะแหมสักรอบเถอะนะครับเนาะถ้าหากว่าเหรียญยังบ่ได้ขายไปก็ดีหรืออย่างใดนะครับเนาะก็ส่งมาผู้นานพอนะครับเนาะพอดีผู้นานไปหาที่ท่านส่งมาแล้วนั่นหาบ่ปะเซาะบ่ปะแต่นะครับที่ท่านหมุนเหรียญให้ผู้นานพอน่าจะเอียงนะครับเนาะ น่าจะเอียงแบบเนี้ยครับที่ท่านได้หนีบแล้วก็หมุนเหรียญทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้ผู้นานพอนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ท่านทำคลิปแบบนั้นนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ บางครั้งนะครับท่านที่ส่งภาพมานะครับเนาะบางครั้งก็เลี้ยงทายมา แต่ผู้นานบอกฮู้ว่าเหรียญมีความพิเศษตรงไหนก็มีนะครับ ถ้าหากผู้นานก็เลยว่า น่าจะเป็นเหรียญนะครับ น่าจะเป็นเหรียญปกตินะครับเนาะน่าจะเป็นเหรียญปกตินะครับ เพราะแต่หากว่าท่านมีความพิเศษของเหรียญเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดหรือค่อยกาหรือมีความพิเศษตรงไหนนะท่านถ่ายรูปเซตหรือทำเป็นคลิปวิดีโอให้ท่าน พิมพ์ข้อความมาตรงท้าย รูปภาพตัวนะครับเนาะท้ายคลิปตัวนะครับ ว่าเหรียญมีความพิเศษแบบไหนผู้นาอันนี้มันเอียงแบบนี้เนอะอันนี้มันเป็นแบบนี้มีราคาก้อยก้อยถ้าอยากสอบถามนะครับเลยจะมาว่าสอบถามผู้นาฮับซื้อกอถ้ามันเอียงมันอย่างแบบนี้ให้พิมพ์มาใต้ตัวเนาะเพราะว่าผู้นานก็บอกว่ามันจะเอียงจะเฉียงเพราะว่าส่วนมากที่ท่านส่งมาท่านก็เอาวางแบบนี้มันก็ถ่ายรูปส่งมาผู้นานบอกฮู้ว่ามันเอียงมันตรงหัวเขาอ่ะเขาต้องการงามเนาะอย่าบนถ่ายมาแบบเนี้ยนะครับ ปู่นานก็บอกฮู้เหมือนกันนะครับเนาะ เอาละครับเนาะเหรียญพระเศียร กลับนะครับ10 บาทกาญจนาแบบนี้นะครับ จ้าง2ตัวพระเศียรกลับนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 บาท แล้วเหรียญ5 บาทนี่นะครับจะไปลืมนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับบ่มี ขีดมีแบบมีขีดมีเส้นตรงเนี้ยถ้ามันใสๆโล่งๆแบบนี้นะครับเนาะใสๆแบบโล่งๆแบบนี้ นะครับเนี่ยดูตรงนี้ครับเนี่ย มันจะออกขุ่นๆขาวๆนี่เนาะกับตรงนี้นะครับ สองจุดนี้นะครับถ้าหากบ่มีนะครับ ถ้ามันใสโล่งๆนี้เลยนะครับ เป็นใสๆเรียบๆอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ เหรียญละ500นะครับเนาะสำหรับปีพ.ศ. 2557นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2557นะครับเหรียญ5 บาทนะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แบบพระเศียรใหญ่นะครับ เนาะถ้าใครมีนะครับเนาะก็ ลอง ส่งภาพถ่ายส่งอย่างมาให้ผู้นานดูนะครับเนาะก็ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูเหรียญปี57นะครับ ตรงนี้นะครับ สองจุดนี้นะครับ ดูแค่นี้นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2557นะครับเหรียญ5 บาทนะครับ แต่ถ้าหากมีแบบนี้อย่างปกติอยู่นะครับ มีราคา บ่เกินหน้าเหรียญนะครับ ราคา5 บาทก็อยู่5 บาทอยู่นะครับ ยังมีราคาเตี้ยนะครับที่มีราคานั่นก็คือ2จุดนี้นะครับเนาะเปิดห้องว่าประตูเปิดนะครับ ถ้าตรงนี้บ่มีขีดๆนะถ้ามันโล่งๆใสๆแต่เนี่ยเหมือนเงี้ย นะครับ มีราคา500นะครับเนาะ หวังว่าทุกท่านทุกคนก็ คงเป็นประโยชน์นะครับเนาะข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านทุกๆคนตัวนะครับเนาะก็จะไปลืม2อย่าง เหรียญ2อย่างนี้นะครับเนาะเหรียญ2อย่างนี้นะครับ มีราคาเหรียญแบบนี้นะครับ คือพระเศียรกลับนะครับ พระเศียรตรงยังบ่ฮับซื้อยังบ่มีราคานะครับ ยังบ่มีราคาบอกว่าจะเป็นบล็อกอิตาลีหรือบล็อกไทยนะครับเนาะยังผู้นั้นยังบ่ฮับซื้อนะทางช่องยังบ่ฮับซื้อแต่ถ้ามันเป็นพระเศียรกลับกาพระเศียรเอียงกาเหรียญ10 บาทนี่นะฮับซื้อนะครับถ้าพระเศียรกลับ มีราคา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับเนาะและอันนี้ก็ราคา500 บาทสำหรับปี57ตรงนี้ตรงประตูนี่บ่มีขีดนะครับบ่มีขีดบ่มีนี่เลยคือเรียบๆเลยก็อยู่ที่500 บาทนะครับเป็นเหรียญปกติเขาเนี่ยครับเพียงแต่ตรงนี้นะครับ แค่ดูแค่จุดหน้าต่างสองข้างนี่มันได้นะครับเนาะมานะครับเป็นเหรียญปกติเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับสำหรับ เหรียญ5 บาทนะครับเนาะเอาละครับท่านี้นะครับเนาะต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผู้นั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผู้นานตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนตัวนะครับท่านี้ก็ขอขอบคุณ จัดนักขอบคุณจะหลายนะครับ ขอบคุณบ่ได้บ่มีหยังหื้อนะครับเนาะ ก็ขอหื้อทุกท่านทุกคนนะครับ เดินทางไกลๆ ปลอดภัยนะครับ ค้าขายขอหื้อร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคน ก๋านทำงานขอหื้อราบรื่นนะครับเนาะ เอาละครับนะครับ คลิปนี้ EP นี้ ปู่หนานต้องขอตั๋วลาไปก่อน เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้า EP หน้า คลิปนี้ EP นี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ